อังวะวุ่นวาย จีนใต้รุกราน อยุธยาขยายอำนาจ หลังจากที่อยุธยาเกิดการผลัดแผ่นดิน3รัชกาลในระยะเวลาไม่นาน และในที่สุดสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ขึ้นครองราชสมบัติ บ้านเมืองในเขตสยามจึงเริ่มสงบลง แต่ในทางกลับกันค่ะ พม่าและจีนเริ่มวุ่นวาย และเข้าสู่จุดพีคของการเปลี่ยนแปลง ในยุคปลายของราชวงศ์หมิงของจีน ราชสำนักประสบปัญหาหลายประการ ทั้งการรุกรานของชาวแมนจู ที่สถาปนาอาณาจักรต้าชิงขึ้น ทางตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงการต่อต้านการปกครองของราชสำนักโดยกบฏชาวนากลุ่มต่างๆ ได้แก่กลุ่มของหลี่จื้อเฉิงกับจางเซี่ยนจง ในปีพุทธศักราช 2187 หลี่จื้อเฉิงตีกรุงปักกิ่ง ราชธานีของราชวงศ์หมิงจนแตก จักรพรรดิฉงเจินทรงปลงพระชนพระองค์เองโดยการผูกพระศอ หลี่จื้อเฉิง หัวหน้าผู้ก่อการยึดอำนาจจึงสถาปนาตนขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ต้าซุ่น ครอบครองอิทธิพลในพื้นที่มณฑลหูเป่ย ซ่านซี และหูหนาน โดยทั่วไปถือว่าราชวงศ์หมิงสิ้นสุดตั้งแต่หลี่จื้อเฉิงยึดปักกิ่งได้ และมีจักรพรรดิฉงเจินเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้าย แต่ในทางปฏิบัติค่ะ ยังมีเจ้าเชื้อสายราชวงศ์หมิง สถาปนาตนเป็นจักรพรรดิสืบต่อมาในภาคใต้ของจีน ยุคสมัยนี้ถูกเรียกขานในประวัติศาสตร์ว่าหมิงใต้ โดยมีจักรพรรดิองค์แรกคือจูโหยวซง ต่อมาหลังการสู้รบชิงอำนาจกันในจีน จักรพรรดิหยงลี่กลายเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงใต้ และไม่อาจจะรักษาดินแดนที่มีอยู่น้อยนิดทางใต้เอาไว้ได้ จนในปีพุทธศักราช 2201 กองทัพชิงนำโดยอูซานกุ้ยยกทัพลงมายึดครองคุนหมิงได้ที่มั่นสุดท้าย แม่ทัพหลี่ติ้งกัวพาจักรพรรดิหยงลี่เสด็จหนีและพยายามจะต้านทานกองทัพชิง แต่ก็ไม่สำเร็จจนต่อมาในปีพุทธศักราช 2202 จักรพรรดิหยงลี่เสด็จหนีไปหยงชาง แล้วหนีไปยังเถิงเย่ก่อนจะตัดสินใจหนีลงไปพม่า ในขณะที่กองทัพหมิงใต้นำโดยหลี่ติ้งกัวเอาชนะทัพของอูซานกุ้ยได้ที่ภูเขามั่วผาน แต่ได้รับความเสียหายหนักและต้องล่าถอยลงมาในรัฐฉานหรือดินแดนไทยใหญ่ ในยุคนั้นพม่าอยู่ในรัชสมัยของพระเจ้าสิรินันทสูรธรรมราชา หรือที่นิยมเรียกกันว่าพระเจ้าปิงดาเลตามชื่อเมืองสวยที่ทรงปกครองในอดีตก่อนครองราชย์ในเวลานั้นมีบันทึกถึงลางร้ายในดินแดนพม่าทั้งแผ่นดินไหวและพายุ ชาวเมืองอังวะเห็นพระอาทิตย์สองดวงบนท้องฟ้า เป็นลางบอกเหตุว่าในอังวะจะมีกษัตริย์สององค์ ในปีพุทธศักราช 2202 ราชสำนักหมิงใต้ติดต่อกับพม่าให้จักรพรรดิลี้ภัย พม่ายินยอมให้เข้ามาได้โดยให้ขุนนางปลดอาวุธ เมื่อจักรพรรดิหยงลี่เสด็จลงมาที่เมืองบมอในรัฐฉาน จึงขอให้เจ้าฟ้าเมืองบมอช่วยติดต่อกับอังวะเพื่อขอลี้ภัย พร้อมทั้งส่งบรรณาการทองคำ100 วิตหรือ 365 ปอนด์ไปถวายพระเจ้าอังวะ เมื่ออังวะรับรองแล้ว จึงล่องเรือที่พม่าจัดไว้ลงมาตามแม่น้ำอิระวดี หลักฐานของจีนบันทึกว่าเมื่อครั้งประทับอยู่ที่เมืองเถิงเย่ มีข้าราชการตามเสด็จถึง 4,000 คน แต่ยิ่งเดินทางผู้คนยิ่งหลบหนีไปค่ะ ตอนแรกยังมีคนเหลืออยู่มากกว่า 1,000 เศษ แต่สุดท้ายแล้วเหลือแค่ 600 กว่าคนเท่านั้น เสนาบดีพม่าได้มาต้อนรับและเจรจาความเมืองกับฝ่ายหมิงใต้ พม่ายังคงถามถึงสถานการณ์ในรัชสมัยว่านลี่ และกล่าวถึงข้อความในตราประทับในราชโองการของหมิง สมัยว่านลี่ว่าไม่เหมือนกับตราปัจจุบันของหมิงใต้ ทำให้พม่าสงสัยว่าเป็นราชโองการปลอม ฝ่ายหมิงใต้ยืนยันด้วยตราของมู่เทียนปัว ผู้ครองบรรดาศักดิ์เฉียนกัวกง และมีตำแหน่งขุนพลพิชิตทักษิณที่ตามเสด็จมาด้วย สกุลมู่ได้ครองบรรดาศักดิ์นี้มาตั้งแต่ต้นราชวงศ์หมิง และเป็นเจ้าศักดินาในมณฑลหวินหนาน รัฐต่างประเทศที่จะติดต่อกับจีนผ่านทางหวินหนาน ต้องติดต่อผ่านสกุลมู่และประทับตรานี้เสมอ โดยเหตุที่ตรานี้ยังเหมือนเดิม พม่าจึงไม่ซักถามต่อ ซึ่งพม่าเองเขาก็กลัวค่ะ ว่าจะมีคนมาแอบอ้างเป็นจักรพรรดิจีน ตอนที่บ้านเมืองวุ่นวาย แต่พอให้หน่วย QC ตรวจตราซักถามต่างๆ ก็เริ่มรู้ว่านี่คงจะเป็นจักรพรรดิจริงๆ ต่อมาในเดือน 3 มู่เทียนปัวกับคุณนางหลายคน ทูลขอให้จักรพรรดิไปเข้าร่วมกับกองทัพหลี่ติ้งกัว แต่ก็ไม่สำเร็จ มู่เทียนปัวยังเสนออัญเชิญจักรพรรดิไปพำนักที่เมืองเขินหรือเชียงตุง เพื่อร่วมมือกับหลี่ติ้งกัว แต่ถูกหมาจีเสียง ขุนนางผู้ใหญ่ที่ติดตามจักรพรรดิมาคัดค้าน จากนั้นเมื่อเข้าสู่เดือน 5 ของปีเดียวกัน จักรพรรดิหยงลี่เสด็จถึงเมืองอังวะ พระเจ้าอังวะโปรดให้จักรพรรดิหยงลี่และข้าราชสำนักหมิงไปอยู่ที่เมืองสกายที่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับเมืองอังวะ ซึ่งชาวพม่าสร้างบ้านเรือนทำด้วยเครื่องผูก มีกำแพงเมืองเป็นระเนียดไม้ไผ่ค่ะ จักรพรรดิหยงลี่ประทับในเรือน ในขณะที่ขุนนางต้องหาไม้และไม้ไผ่ปลูกเรือนกันเอง แต่ทว่าในเวลานั้นกองทัพหมิงที่ถูกแมนจูตีแตกพ่ายไร้การควบคุม ไร้องค์จักรพรรดิบรรดาแม่ทัพผู้รอดชีวิตก็เริ่มใช้กำลังพลที่ตนมีอยู่ทำตามใจชอบ โดยได้ทำการปล้นสะดมตั้งแต่เสฉวนลงมาถึงดินแดนไทยใหญ่และพม่าตอนบนหลายแห่ง ยึดครองเมืองนาย เมืองยองห้วย รบชนะกองทัพพม่าที่เวทวิน ใกล้เมืองเมมโย ยึดครองตองบาลู และตาดาอู ที่อยู่ใกล้เมืองอังวะ ชาวพม่าถูกฆ่าฟันล้มตายจำนวนมาก หลายคนวิ่งหนีกองทหารหมิงไปในแม่น้ำมายิดแง จนจมน้ำตาย บ้านเรือนวัดวาอารามถูกปล้นและเผาทำลาย จนพระสงฆ์ต้องหนีเข้าป่าจักรพรรดิหยงลี่ทรงแจ้งกับพม่าว่าการกระทำของกองทัพหมิงไม่ได้รับความเห็นชอบจากพระองค์ สอดคล้องกับหลักฐานจีนค่ะ ว่ากองทัพหลี่ติ้งกัวได้เข้าปล้นสะดมวางเพลิงสังหารราษฎรพม่าไปนับพันลี้ ราษฎรได้รับความเดือดร้อนมาก แต่พม่ายังคงให้เกียรติจักรพรรดิหยงลี่อยู่ เพราะเกรงว่าหากทำอะไรรุนแรงจะส่งผลร้ายตามมา หลักฐานรัฐรายงานว่าในเดือนมีนาคม พุทธศักราช 1202 ทหารม้าจีนจากหวินหนานราว 4,000 คน ได้นำลูกเมียหลบหนีแมนจูลงมา แล้วโจมตีเมืองอังวะอย่างหนัก พระเจ้าอังวะทรงส่งทหาร 30,000 นาย กับม้าอีกจำนวนหนึ่ง และช้างศึก 30 ช้างไปรับศึก โดยไปปะทะกับทัพจีนเหนือเมืองอังวะ 6 ไมล์แต่ก็พ่ายแพ้ กองทัพอังวะ1 ใน 3ถูกฆ่า หรือจมน้ำตายขณะหลบหนีข้ามแม่น้ำสารวิน กองทัพจีนได้รุกเข้ามายึดชุมชนชาวต่างชาตินอกเมืองอังวะ และโจมตีเมืองอย่างรุนแรงหลายครั้ง แต่พงศาวดารพม่าระบุว่า ฝ่ายอังวะสามารถต้านทานไว้ได้ โดยอาศัยพลทหารปืนคริสเตียน เชื้อสายเชลยโปรตุเกส ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักฐานรัฐค่ะ ที่ระบุว่าในศึกนั้น ชาวอังกฤษชื่อริชาร์ดโคแกนได้ยิงปืนสังหารหัวหน้าของชาวจีนไป2 คน ทำให้ทหารจีนเสียขวัญ แตกกระจาย พระเจ้าอังวะทรงส่งกองทัพหนุนไปเพิ่ม จนทัพจีนล่าถอยไป โดยปืนที่ใช้ป้องกันเมือง เป็นปืนอังวะที่ได้รับมาจากบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์หรือ VOC ประกอบด้วยปืนใหญ่ประจำเรือ และปืนใหญ่ขนาดเล็กที่เคลื่อนย้ายได้กองทัพจีนใต้ที่ไร้ซึ่งอาวุธทันสมัย อย่างปืนใหญ่ปืนไฟ ก็เสียเปรียบ พอรบกันจริงๆก็เลยแพ้ให้พม่าค่ะ แต่ทว่าถึงพม่าจะรบชนะในศึกนั้น แต่กองทัพหมิงก็ไม่ได้ล่าถอยไปซะทั้งหมดนะคะ กลับตั้งค่ายไว้ใกล้เมืองอังวะ สร้างความเสียหายไปทั่วดินแดนพม่าตอนบน ราษฎรต้องอพยพหลบหนีไปจากทางตะวันตก กองทัพหมิงใต้ไร้ผู้นำไร้บ้านให้กลับ เมื่อตีเมืองนี้ไม่ได้ ก็ย้ายไปตีเมืองอื่นแทน กองทัพหมิงใต้เนี่ยนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในเขตแดนอังวะ โจมตีเมืองแถบพุกามอีกหลายเมือง ในบางครั้งถึงกับขับไล่กองทัพพม่า และจับเจ้าชายบางองค์ไว้ด้วยค่ะ เอกสารของรัฐที่ใช้ภาษาไทย เช่นอยุธยา ล้านนา เรียกกองทัพจีนเหล่านี้ว่าง่อ หรือฮ่อ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกชาวจีนที่เดินทางมาจากมณฑลหวินหนานสงครามวุ่นวายของจีนใต้ที่บุกเข้าไปในดินแดนอังวะ ยังทำให้อังวะเสื่อมอำนาจในการควบคุมเมืองประเทศราช เช่นเชียงใหม่ ที่ได้ข่าวว่าจีนยกทัพมาล้อมอังวะ เกิดความกลัวว่าจีนจะยกทัพมาตีเชียงใหม่ด้วย ทำให้เชียงใหม่ซึ่งขาดที่พึ่ง ได้ส่งทูตมายังกรุงศรีอยุธยา เพื่อขอกำลังไปป้องกันเมืองซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่ทำให้สมเด็จพระนารายณ์ทรงขยายอำนาจไปยังเมืองเชียงใหม่และดินแดนล้านนาหลายครั้ง ส่วนอังวะยังต้องเกณฑ์ไพร่พลจากหัวเมืองมอญ โดยมังนันทมิตรอาของพระเจ้าอังวะผู้ครองเมืองมอตมะได้เกณฑ์ไพร่พลจากเมืองขึ้นของเมืองมอตมะขึ้นไปช่วย 3,000 คน แต่ชาวมอญบางส่วนได้หลบหนีกลับมา มังนันทมิตรจึงสั่งให้จับชาวมอญที่หลบหนีมาจำคุกใส่ตารางแล้วเผาทั้งเป็นทำให้ขุนนางมอญลุกขึ้นก่อกบฏเผาเมืองมอตมะกวาดต้อนครัวมอญไปกรุงศรีอยุธยาถึง 6,000 คน กบฏมอญกลุ่มนี้ได้รับการอุปถัมภ์จากสมเด็จพระนารายณ์จนเป็นชนวนให้เกิดสงครามระหว่างอังวะกับอยุธยาในอนาคตและทำให้สมเด็จพระนารายณ์พระองค์ทรงตอบโต้ด้วยการขยายอำนาจเข้าไปในดินแดนพม่า ฝ่ายพระเจ้าอังวะไม่ได้ทรงแก้ปัญหาเรื่องจักรพรรดิหยงลี่อย่างเป็นรูปธรรม หลักฐานจีนบันทึกว่านับตั้งแต่กองทัพหมิงยกเข้ามาในพม่าได้วางเพลิงสังหารราษฎรไปเกือบครึ่งหนึ่ง ชาวพม่าได้กราบทูลพระเจ้าอังวะว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงต้อนรับจักรพรรดิ หากจักรพรรดิประสบเพศภัย พระเจ้าอยู่หัวจะทรงเป็นเช่นนั้นด้วย พระเจ้าอังวะตรัสว่าเราต้อนรับจักรพรรดิไม่ได้ต้อนรับโจร โจรสร้างเพศภัยให้เรา จักรพรรดิไม่ได้สร้างเพศภัยให้เรา จะไม่พอใจด้วยเหตุใด คนทั้งหลายจึงยิ่งไม่พอใจในตัวพระเจ้าอังวะมากขึ้น และเมื่อหลี่ติ้งกัวยกทัพมาล้อมเมืองอังวะ พระอนุชาของพระเจ้าอังวะทั้งสอง นามว่าโสจิง และไหมจิง ซึ่งเข้าใจกันว่าคือพระเจ้าแปลกับพระเจ้าตองอู ก็ได้รวบรวมไพร่พลค่ะ ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองได้ 50,000 คน มาช่วยเหลือไพร่ฟ้า โดยแจกจ่ายทองและผ้าไหมแก่ไพร่ฟ้า ทำให้ไพร่ฟ้าเหล่านี้มีขวัญกำลังใจ ในยามต้องรบป้องกันข้าศึก พระอนุชาทั้งสองพระองค์ก็จะเป็นแนวหน้าเสมอ ทำให้ทรงเป็นที่รักใคร่นับถือของราษฎร และราษฎรก็หันมาสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ผลของสงครามครั้งนี้จึงนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของอังวะในที่สุด 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2204 พระเจ้าแปล มางรายกยอของ นำไพร่พลบุกพระราชวัง ปลดพระเจ้าอังวะออกจากราชสมบัติ ช่วงแรกพระเจ้าแปลยังให้พระเจ้าอังวะ พระอัครมเหสี พระราชบุตร และพระราชนัดดา ประทับอยู่ในตำหนักและให้การดูแลตามฐานะ แต่ภายหลังด้วยการผลักดันจากเหล่าเสนาบดี จึงมีรับสั่งให้สำเร็จโทษพระเจ้าอังวะ และพระราชวงศ์ด้วยการจับถ่วงน้ำในแม่น้ำชินวิน ในเดือนกันยายน มังรายกยอของปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้าอังวะองค์ใหม่ ทรงพระนามว่ามหาปวระธรรมราชาโลกธิบดี พระเจ้าอังวะองค์ใหม่ทรงเห็นว่าราชสำนักหมิงใต้เป็นตัวชักศึกเข้าบ้าน จึงออกอุบายสั่งให้ข้าราชสำนักหมิงไปเข้าร่วมพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่เจดีย์ถูปาโยนในเมืองสกายจดหมายเหตุเยซื่อลู่บันทึกว่าพิธีจัดขึ้นในวันที่ 19 เดือน 7 รัชศกหยงลี่ปีที่ 15 ทหารพม่า 3,000 คนที่ประจำการในพิธีได้สังหารพระราชวงศ์และขุนนางหมิงที่มาร่วมพิธีทั้งหมด 42 คน เมื่อจักรพรรดิหยงลี่ที่อยู่ที่พระตำหนักทรงทราบจึงคิดจะผูกคอตายพร้อมพระมเหสี แต่ขันทีทูลทัดทานว่าหากฝ่าบาทสวรรคตแล้วพระราชมารดาที่ทรงมีพระชนมากแล้วจะเป็นเช่นไร และบัดนี้เสียแผ่นดินแล้วยังทรงทอดทิ้งไทเงา เกรงว่าชนรุ่นหลังจะเยาะเย้ย เหตุใดไม่โปรดรออานัสสวรรค์ก่อน จักรพรรดิหยงลี่จึงทรงล้มเลิกความตั้งใจ ฝ่ายพม่าบุกไปที่ตำหนักของจักรพรรดิหยงลี่ เที่ยวริบทรัพย์สมบัติบรรดาสนมนางในรวมถึงภรรยาและลูกสาวของขุนนาง ผูกคอตายจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตนับร้อยคน จักรพรรดิหยงลี่ ไทเงา และข้ารับใช้อีก 25 คน ถูกจับมารวมไว้ในเรือนเดียวกัน จากนั้นทรงถูกย้ายไปเรือนของมู่เทียนปัว ซึ่งถูกสังหารในพิธี ข้าราชสำนักมากกว่า 340 คน ถูกจับรวมไว้ในชั้นล่าง ร้องไห้ระงมได้ยินไปไกลถึง2 ลี้ ภายหลังพม่าจึงเชิญเสด็จกลับไปที่ประทับที่เดิม ปลายปีพุทธศักราช 2204 อูซานกุ้ยและอ้ายซิงอา เจ้าราชนิกุลแมนจู ยกทัพบุกมณฑลหวินหนานและไทใหญ่ โจมตีกองทัพของหลิงติ้งกัว และไปเหวินเสวียนแตก แล้วเคลื่อนทัพลงมาดินแดนพม่า ออกคำสั่งให้พม่าส่งตัวจักรพรรดิหยงลี่มาให้ จากนั้นจึงลงมาตั้งทัพอยู่ที่จิวหวานพัว ห่างจากเมืองอังวะ 60 ลี้ พุทธศักราช 2205 พระเจ้าอังวะส่งจักรพรรดิหยงลี่กับพระราชวงศ์และข้าราชสำนักหมิงไปให้อูซานกุ้ย จักรพรรดิหยงลี่ไม่ทรงทราบชะตากรรมของพระองค์ เพราะพม่าโกหกว่าจะพาพระองค์ไปพบกับหลี่ติ้งกัว มาทรงรู้ตัวก็เมื่อได้พบกับอูซานกุ้ยแล้ว พระองค์ทรงถูกพาตัวกลับไปวินนาน และสำเร็จโทษโดยใช้สายธนูรัดพระศอ ราชวงศ์หมิงใต้จึงถึงกาลอวสานแม้ว่าอังวะจะสามารถกำจัดราชวงศ์หมิงใต้ออกไปจากอาณาจักรได้ในที่สุด แต่การรุกรานของกองทัพราชวงศ์หมิงใต้ก็ส่งผลให้การเมืองของอังวะขาดเสถียรภาพภายใน และสูญเสียการควบคุมหัวเมืองประเทศราช เปิดโอกาสให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงขยายอำนาจเข้ามายังพุกามและล้านนาค่ะ